สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะคุณหม่อมจะมาพร้อมกับ X1 และ X11 นะคะที่ลูกค้าทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะคะ ได้สอบถามมาเยอะมากเลยว่าต่างกันอย่างไรมันเหมือนกันไหมนะคะคำถามนี้ก็ตอบมาเยอะมากแล้วนะคะ ก็มาตอบอีกครั้งหนึ่งเนาะเพื่อความเรียกว่าเพื่อความหายข้องใจกับลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ตัวนี้นะคะคือ X1 นะคะ ตัวนี้เป็นชนิดน้ำนะคะ ตัวนี้คือ X11 ก็คือ X1 นั่นแหละค่ะ แต่เป็นชนิดแคปซูลนะคะ ก็คือสีเหมือนกันเลยนะคะสรรพคุณเหมือนกันนะคะ ต่างกันตรงที่ว่าใครจะเลือกทานแบบน้ำหรือแคปซูล หรือว่าคุณถนัดน้ำคุณก็ทานน้ำคุณถนัดแคปซูล คุณก็ทานแคปซูลนะคะ พกพาสะดวกนะคะ และที่สำคัญคือประหยัดด้วยนะคะ วิธีการทานนะคะก็คือเช้า 2 เม็ดก่อนนอน 2 เม็ดนะคะ ถ้าคุณต้องการเร่งด่วนนะคะ เช้า 3 เม็ดก่อนนอน 3 เม็ดได้เลยนะคะ ส่วน X1 นะคะจะมีแก้วตวงอยู่ข้างในนะคะ เช้า 30 ml นะคะ ก่อนนอน 30 ml นะคะ ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าแล้วแต่เราชอบเลยว่าเราจะชอบน้ำหรือแคปซูลนะคะ จะออกฤทธิ์ในเรื่องของอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยเรื่องของปัญหาในเรื่องของมดลูกนะคะ ตกขาวหนาวในมีกลิ่นช่องคลอดไม่กระชับนะคะ ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ หรือมีบุตรยากนะคะ หรือมีอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวนะคะ และที่สำคัญกว่านั้นคือ ไม่สามารถหลับนอนกับสามีได้นะคะ นี่คือปัญหาหลักของคนที่มีครอบครัวเลยนะคะ และมีผลในเรื่องของเตียงหักได้ด้วยเรื่องของมดลูกของผู้หญิงนี่แหละค่ะ และตัวนี้เขาจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนช่วยทำให้ผู้หญิงอารมณ์ดีสวยขึ้นนะคะ ผู้หญิงนะคะ control ด้วยฮอร์โมนและก็มดลูก control ฮอร์โมนและฮอร์โมนนี้ควบคุมความสวยอารมณ์ให้กับผู้หญิงนะคะ ถ้าคุณไม่อยากเป็นคนที่อารมณ์หงุดหงิดนะคะ คุณก็สามารถทานเป็น X1 ได้เลยนะคะ ถ้าเราคือหรือคุณคือหนึ่งคนที่ชอบทำศัลยกรรมโบท็อกอะไรก็แล้วแต่นะคะ โบท็อกเราได้แค่ภายนอกใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณต้องการสวยจากภายในด้วย ให้คุณทาน X1 ควบคู่กับการที่คุณเสริมแต่งเข้าไปนะคะ มันจะได้สวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะ อารมณ์ก็สุนทรีขึ้นด้วยนะคะ และก็คนที่มีบุตรยากนะคะ ที่หาหนทางมาหลากหลายแล้วว่าจะทานตัวไหนได้นะคะ ก็คือ X1 หรือ X11 นะคะ คุณลองทานดูนะคะ มดลูกนะคะ มันจะได้ยกระดับขึ้นนะคะ มดลูกต่ำมันมีบุตรยากนะคะ หรือถ้ามันจะเรียกว่าแทงได้ง่ายด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าทาน X1 นะเขาจะช่วยยกระดับนะคะกระชับมดลูกขึ้นนะคะ เวลาน้ำเชื้อเข้าไปมดลูกของเรานะคะก็สามารถเก็บน้ำเชื้อได้นะคะ และที่สำคัญกว่านั้นนะคะ คุณจะได้เป็นสาวใหม่ในร่างเดิมนะคะ และก็สามีก็จะได้ภรรยาใหม่ในร่างเดิมด้วยนะคะ เซตนี้เลยนะคะ เซตของผู้หญิงนะคะ ถ้าคุณคือผู้หญิงนะคะที่ยังไม่ได้ทาน X1 หรือ X11 นะคือพลาดโอกาสมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะที่อยู่ในประเทศไทยนะก็สามารถสอบถามสั่งซื้อผ่านคุณหมอมาเลยนะคะ ที่เบอร์ 089 นะคะ 819 5768 นะคะ 081 831 8186 นะคะ หรือท่านที่อยู่ต่างประเทศนะคะ คุณก็สามารถสอบถามผ่านคุณหมอมาได้เลย คุณหมอมีทีมงานที่อยู่ในประเทศอเมริกา อังกฤษ เยอรมันนะคะ และฮ่องกง และอีกหลาย ๆ ประเทศด้วยกันนะคะ คุณสามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ ในประเทศไทยเรามีบริการส่งแบบเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ หรือโอนเงินก็ได้เอาที่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะ ในประเทศไทยเราบริการส่งให้ฟรีนะคะสำหรับ X1 นี้เลยนะคะ และก็วันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ไว้วางใจผลิตภัณฑ์หมอเส็งนะคะ ยินดีบริการส่งทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะคะ ยินและทานดีแล้วก็สามารถบอกต่อช่วยผู้คนได้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านวันนี้สวัสดีค่ะ